ที่ผมจะรีวิวเนี่ยจริงๆไม่ใช่รองเท้านะ แต่เป็นสิ่งที่อยู่ข้างในรองเท้า นั่นก็คือ ถุงดับกลิ่นนะครับ นี่ของยี่ห้อ SmellWell นะครับ ถุงดับกลิ่นอันนี้เนี่ยจริงๆในแพ็กเกจมันมีทั้งหมด 2 อันนะในแพ็กเกจเนี่ย แพ็กเกจเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วในกล่องเนี่ยก็จะมี <coughs> ถุงดับกลิ่นทั้งหมด 2 อันนะครับไอ้ถุงดับกลิ่นของยี่ห้อ SmellWell เนี่ยผมได้ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ รู้สึกค่อนข้างชอบกับกลิ่นนะ อย่างแรกเลย ตัวกลิ่นเนี่ยกลิ่นมันแบบ เนี่ยคือมันหอมแบบหอมไม่ได้หอมเหมือน แบบฉุนเกินไปครับ มันเป็นหอมแบบ คล้ายๆกับหอมมีความเป็นธรรมชาติหน่อยกลิ่นไม่แบบแหลมจนแสบจมูกนะครับกลิ่นค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ไอตัวนี้มีหน้าที่ทำอะไรก็คือหนึ่งคือดับกลิ่นใช่ไหมครับตรงตัวเลยนะครับ ช่วยทำให้ไอตัวรองเท้าที่เราเพิ่งเอาไปใช้มานะครับ ที่แบบแค่ชื้นๆนะแต่ถ้าเกิดว่าเปียกเหงื่อผมว่าแนะนำเอาไปซักดีกว่านะครับ ถ้าแบบชื้นๆเนี่ยไม่มีเวลาซัก ไม่มีเวลาไปตากก็เอาตัวเนี้ยใส่เข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้1คืนนะครับ มันก็จะดูดความชื้นนะครับ แล้วก็ปรับคุณภาพไอตัวกลิ่นภายในรองเท้าให้มันหอมด้วยนะครับ แล้วมันก็หอมจริงๆนะหอมมากๆนะครับ และนอกจากที่จะเอาไปใส่ในรองเท้าแล้วเนี่ย เรายังเอาไปใส่ในพวกตู้เสื้อผ้าได้ด้วยนะครับ ก็ช่วยดูดความชื้นครับ แล้วก็ช่วย ปรับคุณภาพกลิ่นในตู้เสื้อผ้าที่มันอับๆเนี่ยให้มันดีได้ขึ้นได้ด้วยนะครับ ก็ เป็นเรียกว่าเป็นสินค้าอีกอันหนึ่งที่ ไม่ได้มีวางจำหน่ายทั่วไปนะ ผม ไปดูตามร้านขายรองเท้าไม่ค่อยมีนะไม่ค่อยมีนะแล้วก็เป็นอีกไอเทมหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ นอกจากใส่รองเท้าได้ก็เอาไปใส่ตู้เสื้อผ้าพวกนี้ด้วย SmellWell นะครับ